สวัสดียามเช้าครับ วันนี้พามาชมฟักทองศรีเมือง 050 ครับ อายุ 70 วัน หลังจากที่ไม่ได้ดูแลครับ น้ำขาดน้ำ ลูกเบี้ยว นี่ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึงครับ นี่ครับ ผลของการขาดน้ำ แหว่งครับ นี่ครับ เสียหาย นี่ครับ หายไปครึ่งลูก ก็มีบางลูกก็สมบูรณ์อยู่ครับ เริ่มขึ้นนวลแล้ว มีต้นที่เป็นใบด่างจะลูกประมาณนี้ครับ ทางที่ดีถ้าเห็นก็คือถอนทิ้งเลยครับ ได้ผลผลิตก็ได้ไม่สวยครับ แต่อันนี้ก็จะค่อนข้างโอเคครับ ศรีเมือง 050 นี่ครับ บางลูกนี่ครับ เสียดาย นี่ก็เสียหาย ฟักทองไม่สวย พอใกล้เก็บผลผลิตครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมกังวลก็คืออันนี้ครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ เริ่มเกิด นี่ครับ นี่ดู นี่ครับ สิ่งที่ทำให้เริ่มกังวล นี่ครับ ไม่รู้เกิดสาเหตุอะไร นี่ครับ ท่านไหนพอมีประสบการณ์ ช่วยบอกผมด้วยครับ เริ่มแล้วครับ มันแหว่งครับตรงนี้ ผลผลิตเสียหาย มาถึงตรงนี้ก็ พันข้าวตอกครับ70 วันเหมือนกันครับ นี่ครับพี่น้อง สิ่งที่มันเริ่มเกิดแล้วเกิดได้สังเกตมา 2-3 อาทิตย์แล้วครับ มันเริ่มมีแบบนี้ครับเน่ากลางอากาศ ไม่เคยโดนน้ำนะครับน้ำก็ไม่เคยไหลมาตรงนี้ แต่ว่าเน่า แบบ เฉยๆเลยครับ เชื้อราขึ้นขนาดแดดร้อนๆเปรี้ยงๆนะครับ หรือว่าเป็นเพราะมันร้อนเกินก็ไม่รู้ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ก็เน่าครับ ข้างในเหลวไปหมดครับเนี่ยเละ เหมือนมันฉ่ำน้ำไปเลยครับ อันนี้ได้แต่ลูก แขนงครับ นี่ผมจะพามาดูที่เป็นใบหงิกนะครับ สำหรับท่านที่เสียดายนะครับ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับผิว ไม่งามครับ ตะปุ่มตะป่ำนี่อันนี้อยู่ในดง ต้นเครือเถานี้ไม่เป็นไรไอ้ที่เป็นคือเถานี่ครับ นี่ครับอย่าเอาไว้นะฮะไม่คุ้มเอาไว้ นี่เห็นไหมฮะ ผิวจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็พ่อค้าก็คงคัดทิ้งแหละครับ นี่ครับสำหรับท่านที่เสียดายนะฮะไอ้ที่ต้นที่เป็นไวรัส นี่ อย่าเสียดายครับถอนเลยครับ ผลผลิตก็ไม่ได้ <coughs> นี่ครับ ไวรัส นี่ครับมาอีกลูกหนึ่งครับ เน่ากลางอากาศ เน่าเฉยๆนะอยู่เฉยๆก็เน่านี่ครับเชื้อราเต็มไปหมด น้ำไม่เคยไหลมาหา น้ำจากสายน้ำหยด นะครับ ประมาณ2 กิโลครับ โอเคขอบคุณที่รับชมครับ ไม่ค่อยดกครับมือใหม่ครับ